สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาถึงงานแล้วนะคะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ วันนี้งานอยู่ที่โค้งคาวาซากิ อยู่ปลวกแดงค่ะ พร้อมหรือยังคะอีหล่า
อ้วนแล้วแต่ก็สิอ้วนกว่านี้
อุ้ยก็มีห่อเข่าพี่หมอนห่อเข่ามานะ
บอกว่า
เขา
ปลา
หอมอ่ะ
ปลาทอหอดเข่ามาพี่น้องเอ้ย
สิแบ่งให้กินน้ำอยู่ดอก
แซ่กินอยู่บ่
กินอยู่
แม่น้อยสิบ่เอาแม่น้อยสิบ่ย่าง
สวัสดีค่ะอุ้ยช่อง YouTube เยอะมากเลย สวัสดีค่ะ
พ่อเอกขึ้นไปยืนข้างในแล้ว
พ่อเอกลงไปแล้วไหม
เอาพ่อเอก
สวัสดีค่ะ
บอส
พ่อเอก
เข้ามาแล้วพี่น้องนี่เห็นบอบอดหน่อยกับบอดหน่อย
ห้องน้ำไม่อยู่ใส
แต่มองเกาหอนี่เรียกขาบอด
บลูมองเก้ามองเก้าบลู
ใช้พิงแอนพิงค่ะเห็นบอพี่ศิลปินเฮาเป็นโฆษณาอยู่นะ
คือหยังซอย
แป้งติ้งพิงแอน
ไปซื้อยังซอยบ่จ้า
ถือหยังซอยนี้
มาแม่ถือซอย
หลังจากที่นางลงจาก
เปาหน้าแล้วจ้า
ก็มาแจกน้
ขาแข็งมาแล้ว
อยากแจกค่ะอยาก
เอากำลังใจก่อนไหมมารับช่อดอกไม้กับพี่ก่อนลูกมา
FC มา
ออกแต่เลียดตนให้
เดี๋ยวแม่หน่อยเอาบ่น่ะมาเอาแม่เอาคนละขวด
มาเอาให้เบิร์ดในเลียดตนเขายืนแจกกันท้ายแข็งแล้ว
เอาไปแม่หน่อยคนละขวดได้แล้วค่ะพี่น้อง
มีคนมาเอาน้ำนะ
พี่ลาแม่ยังไม่ได้แม่ยังไม่อยากได้ช่อดอกไม้เลยอ่ะ
ก็ต้องเอาดอกช่อดอกไม้นะ
อย่าเล่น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 อย่าเป้าเล่น
แล้วก็เล่น
เอา
คนดีคู่
เดี๋ยวกูจะเล่นกับลูกเอา มันหลักหลายคนละมือนี่ปู่มาปู่มารอหอดของพี่
เจ้ากินมาไม่สิไปแล้วเจ้าเปล่า
นี่แหละโตเล่นก่อน
ว่าไปค้าขา
แม่รู้ไหมเขาไปกิน
แม่ถุงมาปะล่ะ
ำเอาไปกินเองคุณอ่ะเดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวเขาก็มาเอา
จะไปงานใส่มือเขาเจ้า
เออผู้ใดยังมาเอา
ใส่มือมันนะลูกได้อย่าดึงใส่หัวมันเอาว่าเนี่ยสิ
ไปยัดใจคือ
บ่ยังมาเอาแม่นบอพุ่นน่ะ
ไม่ยังไม่อยากมาเอาแค่ว่า
บ่แม่นย่ามนี่ย่ามเขาแต่งหน้าเขาเล่นแต่งหน้า
ไม่บอกว่าหนึ่งขวดเดียว
เขาเล่นแต่งหน้าถือว่าท่านหน้าเขาแต่งหน้า
เอาเล็งแต่งหน้า
แม่ก็จะเล่นแต่งหน้า
จี้เฮ็ดหยิบก่อน
ไปพี่จี้
ไป
มามาแก่มา
แจกเลยบัดนี้นี่ที่ไหนเงินมาเอามาเอาเนี่ย น้ำแจกเลยบัดนี้
แม่แก้มให้คอยจับไปถึงนี่ละเออ
ขอบคุณหลายไปแล้ว ไป ยังไม่ได้10 นาทีนะ
ใครยังไม่ได้บอก
ให้มาได้10 นาทีเด้อพุ่นน่ะ
แก้มซีเราได้แก้มเจ้า
น้ำเอิญนี่ละเอิญเอิญ เอิญเอิญเอิญ
เอาน้ำไหม ไม่มีใครไปเอาอ่ะหนูเดินไปแจกเลย
อยากกินอยู่แต่งหน้าให้น้องอยู่
เข้าไปเลยลูก นับไปเลยนับไปเลยกี่ขวด
ขอบคุณค่ะ
สิไม่น่าสิเต้นได้อีกว่าเชื่อนี่
เออ มันเหลือซ้ำนี่ล่ะ น้ำเด้อจ้าเด้อ
เนี่ย เป็นไหน
เอาน้ำไหม
ได้แล้วเอาแล้วกินสองข้างก็ได้เงินเหรอลูก
เอาบ่ เอาบ่
ไม่คือหนูประกาศหนูยืนขาแข็งมันไม่
หนูอยาก
หนูเล่นหนูเอาไหม
หนูเขาอยากแจกให้มันหมดไง
หนูเอาไปให้เขาไปส่งเขา
เออ
ไม่ใช่แล้วแม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแปลกๆนะคนนี้แปลกๆแปลกๆนะ
อ๋อพี่วัดไปหรือยังพี่วัดเนี่ย
โอ้ยต้องพี่กระแจกเงินแหม
เอาฝากไว้ก็ได้ลูก
ใส่อีแจกหน้ามาไป
ต้องพี่แจกน้ำต้องพี่แจกเงิน
พี่บอกอีแจกหน้ามาพี่มาหน้ามาต่อแถวเขาเนี่ย
มาต่อแถวน้ำเขานี่
เรียนเอาเงินต่อแถวมาเร็ว แจกเอ็มวีน่ะ
เดี๋ยว คนสุดท้าย
โอ้ยห้วยห้วยห้วยมาท่านสุดท้ายนี่
โอ้ย
สุดท้ายอยู่พี่
บอกสั
หอบยังหัน
เอามันขึ้นหน่อยแต่ว่า
เอาเขากันพูดเอา
มันหน่อย
ตายแล้ว
เพื่อนเขาได้พูด
ตายแล้วปากแตก
โอเคเมื่อ น้องมานั่งเฝ้าแล้ว
เออ
มานั่งเฝ้าแล้วนี่
เออฮอดฮอดฮอด ฮอดยูทูบเบอร์บ่เนาะเนาะ ฮอดยูทูบเบอร์บ่เนาะเนาะ โอ้ยฮอดอยู่ดอก เบอร์อยู่
ขอบคุณค่ะกูเอกูปอล่ะสันพ่อเอา
กูเอกูปอยใส่กูเอกูปอ
เอกูปอหน่อย พี่ก็ถือไป ก็ถือไปก็เดินไปเนี่ย
น้ำเสียงว่าแบบนี้
คนสวยเท่าไหร่
20 บาทได้ไหม
โอ้โหเป็นยังไง
เอาเยอะจัง
เป็นไง
มาหลายแต่หัน
พี่ว่าที่อย่าง
ที่เอา8,000หยัง
พี่ให้แล้วพี่เสียเสร็จ
เพียงได้170วิวนึง
ให้น้องเท่าไหร่น้องเป็นนางเอกเลยนะ
200นางเอก200
เอก150
โอ้150บ่
เท่าไหร่
ไปเนาะ
ดีพอไหม พอยัง พอหรือยัง พอไปเอ้าพันปากแสดงว่าท่านพ่อ
พอไป
ยังบ่พอ
ยังมาปากอยู่
โอ้กูก็เป็นนางเอกแล้วกูสะกิดสองเทื่อกูเด้อ
ก็ถามของสีแน่นอน
พอแล้ว
พอแล้วพอแถวพอแล้ว
ใส่เบิ่งด้วย
พอพอ
พอบอนับดีๆพอไป
อีมา
นับกันนะ
ถามว่ากูพ่อบ่
นับมันได้เลขอีหยังมันก็น่ะ
1
1 2
3 4 5
2 3 4 5 2 3กับ
ใส่เบิ่งมันมีเลขตัวใด
ไปบอกเปคนไปดูที
เออ
เออบ่เพิ่นสิว่าอีหล่า
เลขเล่า2 3ก็4 5
ถามว่ากูพ่อไปเออมึงพ่อบ่
ไปเช้าสิแล้ว
เอาจะมาหมานจะมาหมานไปยังคือพ่อกู
มักอายหลายเด้อ
ที่ทางออกอยู่ไหมทางออกไหม
อุ้ยเขาทำอะไรกันน่ะเขากำลังจูจีกันอยู่
เอง
อะไรนะ มาหยอกพี่เขา เฮ้ยหนูไม่ได้แกล้งหนูพูดจริงๆนะเนี่ย เอาให้แบบ ทำไมอ่ะ อุ้ยเขาเป็นอะไรกันน่ะ เขาเป็นเพื่อนสาว
เขาเป็นเพื่อนสาวกัน
อุ้ยลักษณะคนอยู่ข้างๆวะเนี่ยพี่ไอ้เจ๊
เนี่ยอย่ามาแต่ง
พี่วัด เขาชอบพี่
ใคร รักนะ
<laughs>
ไปจะไปใส่ไปเช็คซาวยัง
ผู้ใดล่ะ
พี่จันแกง ฮะ เขายังไม่ได้ฟัง
อีนั่งได้หาลอยเพิ่นมา
ของผู้ใด
ของไม่แก้ม
เอาเลย
อ่ะลบคลิปให้นางแน่
ค่ะก็ขอลงคลิปไปแค่นี้นะคะเด้อถ้าบ่มีน้องวันนี้จะ อันเนี้ยเก่าบัว
อันนี้คือ